สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้า กลางเว็นมื้อนี้บ่แม่นกินข้าวเที่ยงดอกค่ะ กินข้าวบ่าย แต่บ่ได้กินข้าว กินกุ้ยช่ายทอดค่ะ กุ้ยช่ายทอดเนี่ยกะ ไปหาแม่เวียง แม่บัวซื้อผักไปให้ตั้งแต่เมื่อเย็น เมื่อวาน เช้าวาน ก็เลยพากันทำกินวันนี้ค่ะ แม่บัวก็เลยไปนั่งเฝ้า ไปแปะๆ แม่ๆ แม่เวียงเป็นคนทำ ทำแล้วก็นึ่งเสร็จ แม่เวียงก็แบ่งให้ แม่บัวบอกว่าไม่เอาเยอะหรอก เอาพอกิน แต่เขาก็ให้มาถาดหนึ่ง แม่บัวเลยมาแบ่งทอด ทอดไม่หมดหรอกค่ะ เหลืออยู่เลยครึ่ง อันนี้ยังไม่ได้ตัดค่ะ ของที่แม่เวียงเฮ็ดมันแซ่บค่ะ แซ่บกว่าในคลองถม ในคลองถมมันจืดชืด บ่มีรสชาติ อันน้ำจิ้มก็เหมือนจะใส่ซีอิ๊วอย่างเดียว อันนี้เราปรุงรสใส่หลายอย่าง แซ่บค่ะ เวลาเอามาจิ้ม มาหาหมู่กองไอ้น้อง แฟน FC ทุกคน แฟนในเฟซบุ๊ก ในแฟนเพจ ในยูทูบ ในติ๊กต็อก มากินกุ้ยช่ายกับแม่บัวค่ะ ทั้งกินทั้งคุย มาเด้อทุกคน เพื่อนทางติ๊กต็อก ก็ยังคงถามอีกอยู่ค่ะ แม่บัว ทำไมกินคนเดียว น้องจ๊อบล่ะ รอชมตอนต่อไปนะคะ น้องจ๊อบนะ จะเลิกจะลาหรือจะยังไง คือรอชม อย่าเพิ่งมโนไปก่อนค่ะ ก่อนจะมโน ต้องเห็นกับตา ต้องได้ยินกับหู หากพูดไปก่อน เดี๋ยวไม่รู้ไม่เห็น คนอื่นเขาเสียหายนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเรื่องเดียวนี้ค่ะ เรื่องอื่นๆ ก่อนจะเรื่องของใคร รู้ให้กลั่นกรองให้ดี ไม่ใช่พอได้ยินปุ๊บ เอาไปพูดเลย แล้วมันไม่ใช่เหมือนที่ได้ยินล่ะคะ มันต้องมีพยาน มันต้องมีหลักฐาน มันถึงจะพูดได้ พูดแล้วไม่กลั่นไม่กรอง ความเดือดร้อนมันจะตามมานะคะ คนเราเกิดมาเป็นมนุษย์ร่วมโลกกัน อย่ามโนกัน อย่างเมื่อวานน้องวันนาช่างหล่อ แก่แก่ แก่แก่แก่ทั้งสองยาย เอ้า คนมันเกิดนานแล้วมันก็ต้องแก่แล้วเนาะค่ะ แล้วคุณน้องล่ะคะ ต่อไปน้องจะไม่แก่เหรอคะ รอชมตอนต่อไปนะคะ ถ้าแม่บัวตายก่อนแม่บัวก็คงจะไม่เห็น แต่คนอื่นเขาเห็น เทวดาฟ้าดินเขาเห็น คนเราจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำ จะสูงหรือจะต่ำอยู่ที่ทำตัวค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรง่ายๆ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ต้องให้รู้ให้เห็นให้มันจริง ให้มีพยานหลักฐานก่อน <laughs> ทอดเองกินเองกรอบ บ่คือไปซื้อเขาเด้อค่ะ เขาทอดแล้วเปลือกเขาสิได้ขาย ห่อกลับบ้านมา มันก็เกิดความชื้น ทอดปุ๊บ กินปั๊บเลย กรอบแซ่บ มาแซ่บๆ กับแม่บัวเด้อจ้า เอฟซีทุกคน สำหรับมื้อนี้แม่บัวก็ขอกราบ จบคลิปค่ะ <laughs> แล้วแม่บัวจะไลฟ์สดต่อค่ะ